สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผมมื้อนี้พามาเลาะคลองสิบสามคือเก่าแล้วครับผม ยามเช้าครับผมบรรยากาศยามเช้าๆครับผม รถกระแลนบึมบัมบึมบัมนะครับผม ยามเบ็ดมื้อนี้ใส่เหยื่อกุ้งไว้ครับ ใส่เหยื่อแปลกๆอีกแล้วใส่เหยื่อกุ้งครับผมมื้อนี้ หาเขียดบ่ได้ หาไว้แล้วมันตายพี่น้อง เลยใส่เหยื่อกุ้งครับผมนี่แหละ ไหนประมาณนี้ครับผมเริ่มใส่อย่างนี้แหละ ฝนตก ใส่บ่แล้วครับ ใส่ได้แค่ยี่สิบยี่แปดหลังบ่เมื่อคืนนี่นับเบิ่ง ฝนตกครับเบิ่งพื้นนะครับผมเปียกเป็นขี้ตมเอเล่ครับผม นะครับลูกไส้เรา มากับต้นน้ำ เอา เราลายใหญ่ห้างพี่น้อง ยามเบ็ดหลังแรกกันครับผมเป็นไง เหยื่อกุ้งครับผม เป็นแต่มีป่ามากินบ่ <laughs> น้ำท่วมเบ็ดเบิดพี่น้องเอ็นจมๆนี่บ่แม่นว่านั่นเลยครับน้ำท่วม โอ้ หลังแรกครับผม ปาทู หลังแรกน้ำแล้ว <laughs> นึกว่าบ่ถือดึงลอยๆมา โอ้บักไงพี่น้อง หลังแรกกันน้ำเลยครับผมเนี่ย ปลาไหลครับผม โอ้ ปลาไหลตัวงามเลยครับ เอาตัวน้ำมาเอาลูก <laughs> เอาขออนุญาตปลดเข้าครับ แล้วพี่น้อง กินกุ้งครับผม ตัวใหญ่เลย ถือ มีคนมาซอยถือ เมื่อนี้ครับผม ปิดเทอมสงกรานต์ ปืนเขากลับบ้านกลับซองกันผมก็ไม่ได้กลับแล้วครับผม อยู่แถวนี้แหละไปยามเบ็ดหลังต่อไปกัน ครับพี่น้อง โอ้หลังจากที่ถึงหลังแรกมิดจะลอยให้พี่น้องเลย <laughs> มิดจะลอย แล้วง่ายบ่เนาะเมื่อนี้ ไปหลังใดก็มีแต่หล่อนแต่หล่อน ห้อยถึก มีแต่ห้อยหล่อนครับผมพี่น้อง โอ้ป่ามันขึ้นมาเทิงๆบุบบับบุบบับอยู่ ใส่ไปลึกปวดบ่ เบ็ด อยู่คือเก่าอยู่ ฝนตกแห้ง น้ำขึ้นครับพี่น้องเอ้ย เบ็ดไว้ใส่ไว้ลึกๆเลยบ่มี นั่นหยัง ไป อย่ามึงไปเรื่อยๆครับ หมุนป้าหมุนดงไปนี่ละ นี่ปลากับมีเบ็ดคือกัน ใส่ไว้ โอ้มีเจลอยอยู่พี่น้องเห็นมั้ง พี่น้องบรรยากาศยังมาเสาร์ตะเวนกำลังขึ้นครับ รถกระแล่นสัญจรไปมามุมบัมมุมบัม ของสิบสามเนาะ เป็นทางสัญจร รถกระแล่นมุมบัมมุมบัม บรรยากาศทงไห้ทงนาครับผม ฝั่งนี้เป็นคลอง ฝั่งนี้เป็นคลองครับ ไป ยามเบ็ดที่เหลือกันเหลือ เหลือเมื่อกี้หลังดอกพี่น้อง เหลือจากหลังดอก ผมหมายไปอยู่ คล้ายๆโอ้ อันนี้ก็มีจอยลอยอยู่ครับ อันนี้ก็มีจอยลอยไปเบื้องหลังนากัน เอาครับ เดี๋ยวจะเป็นซองหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาแน่บ่มาแน่ก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง ตามดวงเงื่อนแหล้วครับผม ใช่ล่ะเบ็ดไฟ <laughs> โอ้ เรื่องเรื่องคนพี่น้อง <laughs> คุณบ่มีหยังครับผม เก็บแป๊บนึงครับผม สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้อง ทางสุดท้าย ท้ายท้ายสุด ครับบ่มีหยัง นี่บ่ดึงขึ้นมาให้เบิ่ง อึ๊บ โอ้ยแยงบ่หล่อนอยู่ครับพี่น้อง เอาเอา จังค่อยไปสรุปกันครับผม ผลงานมือนี้งานบ่หมานกันจะว่ากันครับผม อ่า ล้างเบ็ดเรียบร้อยพี่น้อง สรุปยอดกันครับผม ผลงานกันเมื่อเนี่ยนี่ละ ก็เบ็ด ยี่แปดหลังบ่ยี่แปดหลังครับนับเลย ถึงปักลักไปเกือบเบิด <laughs> ผลงานกะ นี่ละ เปลี่ยนตัวหนึ่งครับผม หมานบ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ครับมีมือหมานมือบ่ ใส่เงี้ยกุ้งสดบ่ได้ผลครับมื้อนี้เงียบกริบเลย แทบสิบ่หล่อน ครับผม บ่หมานก็ติดตามเลยเด้อพี่น้อง <laughs> จังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจครับผมกดไลค์กดแชร์ สำหรับ มื้อนี้ก็ที่ได้อำลาพระจากแล้วครับพี่น้องโอ้ฮ้อน ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ